สวัส
ดีครับ
ดีครับพบกับเราเช่นเคยครับ Gaming TV นะครับ
แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมที่ติดตามผมนะฮะ
ครับ
นี่ก็มาเล่นเกมอะไรไม่รู้ครับมันขับรถชนอย่างที่เห็นเนี่ยเกมแม่งอย่างจี้เลยชื่อเกมก็ไม่รู้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่นกับน้องนะฮะ
นะครับ เดี๋ยว
Wi-Fi ครับ
นั่งเล่นสองคนได้ก็ดีนะครับ
เรานะฮะ
วันนี้ครับหน้าจอรถหน้าจอโทรศัพท์ผมแตกร้าวเลยครับ
โอ้โหรถใหญ่รถใหญ่
What the fuck เอ้ยไอ้นั่นหนูกูนี่หว่า
<laughs> ชนะ หนึ่งครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเรามาเทสก่อนว่ายังไง แป๊บนึง โอ้ยยานมันจะมาดูดหาพ่อเนี่ย
ตัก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  กูตักยา มันเล่นหัวกูแตกเลยวะ
เฮ้บอกแล้วครับเกมนี้มีสาระแป๊บนึงเทสก่อนดิ
อะไร
อ๋อผมคันเฮ้ย แม่งรถโคตรแรงอ่ะ
มึงเครื่องอะไรเนี่ย
เครื่องวินดีเซลเว้ย
ถือเล่นหัวเล่นหัว
กูนี่เหรอ มันเข้ามีอะไรเข้าใจผิดนิดหน่อยครับนี่
มันตบกับบานอยู่แล้ว
ที่ตัก มีที่ตบ
ยังไงอ่ะ อันนั้นนั่นใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยอย่าตามกูมาดิ เฮ้ยเฮ้ยสามแล้วสามสามแล้วสามสามแล้ว
3-3 ครับ 3-3ครับ
กูตักเลยเอาไปไป
ไปดิ มึงอะไป อย่ามาเกรียน แน่กูไม่ไปแล้ว
เฮ้ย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 
<laughs> ไปดิ
เฮ้ยกูรอดเอ้ย
ไม่รอหรอกคิดผิดเปล่า
เหนียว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 โอ้โห
โอ้ยเฮ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ย fuck
ถอยไปทำไม
กูชนะ หมายเปล่า
โฆษณาพี่แกครับ กูไม่เล่นครับ
What the fuck
ทำไมเขาไม่โฆษณาตัวเกมตัวเองวะ มา
อ๋อมันมีขึ้นยูอยู่นี่หว่า แน่น
เอากูตายก่อน
เขาเรียกว่าวินดีเซล
รถมัน แรง
แน่กูเกลียดด่านนี้
กูลุยก่อนเลยเนี่ย โอ้ยเอ้ยเราต้อง comeback เว้ย
โอนแม่
กระตุก
วินดีเซลว่าพี่ยกล้อได้ มึงจะบั๊มกับรถถังขยะรถเอ้ยรถนักเรียนแม่งบั๊มกับรถถังขยะเว้ย
รถมันจะแม่งเฮ้ยไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
กูไปดีกว่า
คือแพ้ลวดเลยครับ
บอกแล้วครับผมเหนือกว่า
ต่อต่อต่อ
รู้สึกว่ากูจะมีโฆษณา
รอน้องจอยใหม่
เฮ้ย นั่น
โฆษณาครับ รอเลย
บักหำ
ไม่ตาเลย
Sorry fucking shit
เกมนี้ผมเคยเห็นเพื่อนเล่นอยู่แม่งโกงนะ
โกง
เออไม่รู้แม่งโกงไงแต่ไม่โกง
เราก็เล่นไปก่อน อาจจะเลิกเล่นเกมมือถือเพราะว่าผมเสียตังค์ไปเยอะมากครับเอียนเนี่ย ที่เหลือมีอยู่ล้านมาล้านแปดได้ไหมครับเสียไปหมดเลยตอนนี้เหลือประมาณล้าน เสียไป800,000กว่าบาท กิน แบบ
เดี๋ยวเพิ่งดิยังไม่เข้า กด กดปุ่ม ไอบอลเนี่ยคืออะไรวะอยากรู้วะ ลองไหมลองไหม
เอา ไอ้เหี้ยหัวร้อนเลยเดี๋ยวก็ได้แตกหรอกโทรศัพท์ไอ้สัตว์
ไม่ได้ทำเองที่ไม่แตกเลยบอลอันนี้ดิ
ไหน แม่ เดี๋ยวหรือมันเอาบอลเล่นกันได้เหรอพี่คนมาตุ้ม
เออ ลองมา
เคาะ เขาเรียกว่าเคาะ
ลอง บอลคืออะไรให้มันกิ้งเลยใครยูสปินได้เฟี้ยวกว่าจริง
ยูสปินมาเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เออเล่นได้แค่สองตา
อะไรเอ่ย
อะไรเอ่ยนี่อ๋อเตะบอล
อ๋อเฮ้ยมีอย่างนี้แหละ
เอ้ยเตะบอลเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยบอลเตะบอลเข้าโกเตะบอลเข้าโก
มึงตัว เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยไอ้โกกูเออนั่นแหละเตะไป
เฮ้ย พ่อ ไอ้เหี้ย
เข้าไปแล้วครับ1-0
มึงอาจชนะเลมันลิก
อย่าเตะอย่าเตะกูไม่ให้กูไม่ให้ เอา
เราเตะเข้าคนเอง ยังไม่ทันเตะเลย เอ้านั่น
เตะ
กูรู้งี้กูกลับไปที่ฐานกูดีกว่า รอนี่แหละ
เย้โอ้ แมน เจอใจเย็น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 อีกแล้ว
กูกลับเลย นั่น เฮ้ย
มึงไปมึงเตะบอลเข้ากู
เฮ้ย
เอาบอลออก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
โอ้
เป็นโคตรเหี้ยเลยบอล อีกรอบอีกรอบมา
What the fucking shit
เฮ้ยจะ ลอง ไม่ให้กูไม่
เขาเรียกว่าเชิงอย่างต่ำ
ไป เฮ้ยหยุดหยุดหยุด แม่งส่งตัวไม่ได้มันเป็นภูเขานะ เตะ
กูเป็นโก ออกมาเล่นเคยเห็นป่ะ ไม่ไปหรอกรู้ยังไงกูก็ชนะอยู่ดีนะเพราะว่าเราเก่ง
กันเลยกูกันมึงเตะไปดิมึงเตะ
เอ้ยนี่ เฮ้ยยังมีเขียวด้วยอ้าวไม่ได้แดกอ้าวแดกละ
เงี้ย
เอ้ยเอ้ยกลับ
ครับ เจอจิบหายแล้วจิบหายแล้วโอ้โห 3-0
อย่างสวยครับ ผมเหนือกว่าอยู่แล้ว
เฮ้ยจอจะพลิกดิเฮ้ย
เฮ้ยได้แค่10 บาทเองวะมึงให้แค่10 บาทนะ มึงเจอเยี่ยนี่อ่ะ ปวดหัวเลย มาเป็นคิงอย่างนั้นอ่ะ อะไร
<laughs> โดนโฆษณาคู่
ผมขอเปิดพัดลมเบอร์หนึ่งนะครับ มันไม่เข้าหรอกมั้งฮะ
ฝนตกด้วย
เฮ้ย
เครื่องนิ่งไปแล้วครับ น้องผม
จังหวะนี้ยังไงครับ
จังหวะนี้น้องผมเครื่องได้นิ่งไปแล้วครับ
มาแล้ว
RIP RIP พลิกเออนั่นแหละ มา
อ้าว กูเหินเข้าโกแล้ว
<laughs> กูกันก่อนนั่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 นเอ้ยลอง
อย่างเชิงอย่างเชิง
มันต้องมีทริคเกียนเขาสิ
อ้าว
ไม่ให้กูไม่ให้
อ้าว เฮ้ยเอ้ย
เข้า
เฮ้ย
นั่นนั่นนั่นใจเย็นใจเย็นแหมไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ นั่นนั่นนั่นโกโกโก เตะไป ตามไม่เตะตามไม่เตะ
เฮ้ย
ถอยถอยกูถอย
เฮ้ย
กูถอยกลับเข้า
กูเลยว่ะ
ถอยถอยเงี้ย เตะเตะอึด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 ไม่
อ้าว ชิบหายแล้ว เฮ้ย เกมพลิกครับตอนนี้
ของโกตัวเอง
แสดงว่าเกมมันผิดเกมพลิก
เกมหมุน
เอ้า ยังไงอะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอา
มง เฮ้ยกลับมา
เฮ้ยลงหัววะ ลง
นั่น
ลอยแล้วลอยแล้ว
เอ้ยไม่เข้าเข้า
ตาม
เฮ้ย ไม่ <laughs> ไม่ขาดเลย มึงจะไหลมึงก็ไม่ไหล
เอ้ากูลอยไม่ได้ไงเนี่ย มันจะเตะเตะเป็นไงเล่าเป็นไงเล่า โอ้โหกระตุกกระตุกโอ้โห กูไปแล้วกูไปแล้ว เกมมันกระตุกเอ้ากูขยับไม่ได้
อ้าว ทำไมผมเห็น
กูกระตุกครับกูหลุด
เป็นยานอวกาศมาเล่น
<laughs> มันลอยอะ มาเรามาเล่นนี้มั้งดีกว่า รถชนรถชน
หนุกจริงๆเมื่อกี้
รถชนหรืออะไร
รถชน
โอเค
อันนี้ เกม5ครับ
You two one go
Something like that.
<laughs> กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยมันกระตุก
Something like that.
เงี้ย
What the fucking shit.
เบรก เบรกเบรกโอ้โห กูไม่ได้กูไม่ได้ใช้นันยางนะ พุ่งเข้ามารับลา
รถแรงแซงทางโค้ง
พุ่งเข้ามารับล้อเลย
ผมจะ อุ่นเลย
ไปแตะขอบฟ้ามึงไปแตะขอบ
ว้าคือ
เป็นโคตรเหยียดด่านUFO เลย อ๋อเขาไม่เข้ากูเข้าเลย มึงเบิร์รถมันอย่างดีเลย
นั่น โค้งสิ้นเหรอคนแม่งล่วง เอาไปอะไร
แม่งไหวกับรถใหญ่ เย็ดเก้
กูเบียร์โฟ
กูเหินเลย
นั่น no
โฆษณาอีกไอสัตว์เอ้ยรอก่อนเดี๋ยวเราให้กด โอเค
What the fucking shit อาบูมาบู เงอะ
ยูเบะเอ้ย
เฮ้ยเหี้ย
เอ้ยเอ้ยยัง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 
รอดได้ไง เฮ้ย
มึงจะถอยกลับมาทำไม โอ้ยอะไรวะ
เฮ้ยอย่าอัพเบอร์ดิ มึงจะมาถามกูอีกว่าอะไรวะ
ปิ้วแหม
น่ะ ไอพี่ผมเล่นบอลมาแล้วไงผมก็เลยจำทิกไม่ได้นั่นจะเอาเหรอ
เอ้ยกูไม่ให้จะไป
จะเอาเหรอ นั่น
ถ้าพี่ไม่ตายก่อนนี่พี่ตายแล้ว จะไปอ่ะมึงจะไปอ่ะเดี๋ยว
นี่เหรอแต้มแรกของเกม What the fuck
กูไม่ให้กูไม่ให้กูไม่กูไม่กูไม่
shit
ใครก็ได้มึงเอามามึงหมวกกันน็อกมึงก็มึงยังหัวกัน
ผมตีไข่แตกครับตอนนี้เอาอะไร
อะไรอะไรอะไร นั่นนั่นเหนียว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 
ตีไข่แตกแล้วตอนนี้
กูไม่น่าเหนียวเลย ไม่เอาเบ๊ะเฮ้ยมึงมีอะไรกันหัวเนี่ย
นั่น
รีเกมดิ
รู้ป่ะผมมองอะไรอยู่ ผมมองรถพี่อยู่ มันจะเล่นยังไง มองรถกูเลยทั้งนั้นไม่ยกล้อ มาเป็นโอเลี้ยงเลยแต่ยกล้อ กาแฟยกล้อแม่ หกเลยตอนนี้ กาแฟยกล้อ ไอเขาเรียกกันมากาแฟยกล้อกูไม่เข้าใจกาแฟขับรถเป็นหรือวะ
ไม่ใช่เว้ยไอคนขายโอเลี้ยงแม่งยกล้อกาแฟเทใส่หน้าแหกโค้ง
มาเรียก
มาเด้มาเด้มาเด้ แต่ ตบหนึ่งตบหนึ่ง
ไม่ตกลงเงาหัวเจียบ มึงเอาล้อเหยียบ
ปิ้ว
อะไร
กูจะแจ๋วเลยจาก จะได้คันเล็กกว่ามั้ง
วัว ถ้ามันบั๊ก
ไม่ได้บักระเบิดมันไต่แล้ว มันลงก่อนแล้ว นั่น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 
เฮ้ย
กูไม่น่าตาย
เกือบ
กูไม่น่าตายเลย
มัน ไอ้เหี้ย
นั่นน่ะหลบได้เลย
ตัด
มึงพุ่งเข้าไปจูบกำแพง
ผมรักคุณมากนะครับ
เงียบตุ่ม
กูยังหารถนี่ไม่หาย มึงวิ่งมาหาตีนเลยนะ
นั่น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 หลบหลบอย่าเล่นอย่างนี้ผมไม่เอาไม่เอากูไต่โอ้โหกูไปโดนไอ้เนินตรงกลางไอ้ตอนหัวแตกเลย
กูบอกแล้วอย่าซ่า
กูเลย
ไอ้เหี้ย รถแรงแซงทางโค้ง
โฆษณาสิ่งเข่งมากเลยนะ ใครคนสร้างเกมเอาโฆษณาออกดิขัดความสุขที่หายเลย
What the fuck
มันโดดเอาดอกยางมาปัดหัวกู
เอา
อยู่เอ้ย
กูมันเด็ก UFO
ไอ้รอด
มาทำอะไรกูไม่ได้หรอก
รอดรอดรอดไงไงคนมันเฟี้ยว อันนั้น
เฮ้ย
นั่นนะ มันก็อยู่ของมันดีๆอ่ะบีม
มันเดินให้เอง ไอ้เหี้ย กูตกใจกูนึกว่าจะล่วงมาหาหัวกู กูเหินจะไปหา UFO ก่อน
เอ้ยเบื่อ
What
เขาชอบดันเมื่อกี้อะแว้นมันดิ
มาดิเฮ้ยพี่ผมขอขึ้นหน่อย
กูไปแล้ว นั่นนั่นนั่นขึ้นดิขึ้นดิให้ขึ้นให้ขึ้น มาขึ้นดิ
แม่ง เหินเนี่ย
รถนักเรียนรถนักเรียน โดนจิ้มหัว
กูไม่ยอมอ่ะกูไม่ยอม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะตูดตูด ตบหัวตบ อย่ามาขยี้กู อย่ามาเจ็บกู มันต่อ
ปวดหัวเลย
โฆษณาน้อง
ที่ผมไม่ยอมกดดูนม
มึงกดดิมึงไปส่องนมเขาทำไมแล้ว
เออ ใส่ขึ้นมาหรือเปล่าไม่รู้
ส่องนมไม่ธรรมดามึงส่องนมฝรั่งด้วย เตะบอลว่าเตะบอล เตะบอลก็
ไอ้ตังเอาไอ้ที่มึงออกพ่อมึงเหรอ
มันหลุดมันเด้งออกทีไม่ได้อ๋อดูหนังโป๊ รอพอแล้ว
โอ้ยมันดูกับตัว
ยิดเก้นี่
นั่น
<laughs> รถที่แก่แม่งโคตรแรงเลย กูทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย คนขับนอกอะไรเหี้ยรถยังขยับอยู่เลย อ๋อรถนักเรียน เงา <laughs> มึงยกล้อมาปาดเลย เราต้อง comeback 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 ได้มาได้มาได้ได้กูมีที่ยืดนะเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ยรอดรอดรอด
รอดเว้ย
ตาย
รอดเว้ยรอดเว้ย
เฮ้ยตาหนึ่งไม่ยอมหรอกเว้ย มึงได้รถดีนะมึงแอบเล่นโปรวะเนี่ย เจ๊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  ห้าตาด้วยครับน้องมันแอบเล่นโปรไม่ได้รถแต่ละ
โหอะไร
ไม่ได้รถแต่ละคัน
โฮรีโฟกิงชิ
โฆษณามึงเนี่ยกูได้ตังค์มึงไหม กูลุยก่อนเลยเนี่ยจิ๋วจิ๋ว
นั่น เอามาเกี่ยวหัวกูด้วยไอ้เหี้ยมึงจะทำเดดล็อกให้กูเหรอ
เอ้ยขยะร่วงบีมเห็นว่าขยะร่วง กูแพ้แกเฮ้ย สู้มัน แม่งอยู่สปินหนึ่งรอบแล้วก็ตายอ่ะ
ยูสปินมาเฮไลเราไลเรา
เจ๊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 
ดีนะกูไม่ไปหากงจักรคน นั่นมันไม่เอ้ยนั่น ตัวเด้งดีเลยเอ้ย
เย็นเย็น กูโดนระเบิดกูปิวไปนอกโลกแล้ว นี่ ไม่น่าเลยกับมึงเลย
โหดอมินิกจะเรียกไปหา
ขยะ
ฟ้าแปดหนึ่งขอตัวไปเล่นวันนั้นนะ
เอ้ยยังใช้มือได้ยันเคโคตรเย็น
แม่งแรง
หมุนหมุน
รถแม่งแรงจังวะ
ลงยับยาวเนาะแน่สู้สู้สู้ เตะบอลเตะบอลเตะบอล เตะบอลสัก
What the fuck?
เตะบอลสักสองตานะฮะ
No!
เตะบอลสักสองตาแล้วก็จบคลิปนะฮะ
No! กูเจ็บใจไม่หายเลย
ชอบ ชอบ ชอบไปรถที่มันมีหน้าอย่างเงี้ยแม่งโคตรแรงเออ
ไอ้ที่มันเป็นแข่งเรื่องนี้ออกไป
เอาอยู่บอลอะ เสียงเพลงมันโคตรจี้เลย
จบคลิปนี้ชักว่าวนะครับเราเล่นนะจบคลิปนี้ก็คือ
ก็จบ
ไปลงคลิปนะครับ
ที่กดยังกับบอล ไม่ไอให้ตายมันแล้วค่อย มาแคสต่อ
ไอ้ที่ผมเคยเห็นคนไม่อ่านไม่ แม่งไงมันอะ
เข้าเลย
แบบมันเรียกสเลดมา
กูจะเตะให้เข้าเลยตัววิญญาณอาเบะ
กูสวมวิญญาณโรนัลโดนะเห็นไหมไม่นอกโลกเลยเป็นไง
เอ้ยหยุด ถ้าเป็นเกมใช้หัวเนี่ยตายไปแล้วเนี่ย อย่าไอทิศอย่า
ก็เรามันเป็นโรนัลโดต้องมึงดันกูด้วย
เตะวางมาขั้นเทพก็งอเดาะเดาะเดาะหนึ่งทีมาเตะไปดีดีดีเข้าโกตัวเองเยี่ยมเฮ้ยเฮ้ย
มึง กูดันแม่
ยี่เข้า
อ้าวนั่นเอาอีกเหินก่อนกูอ้าว
เอา เอามึงดูหน้าจอกูค้าง เอา
ทำไมมึงเล่นรถยาวกัน
เอา มึงเล่นกับใครเนี่ยฮะพี่มึงเล่นกับใคร ฮะพี่มึงเล่นกับใคร หน้าจอกูค้าง
พี่นำผมเนี่ย
หน้าจอกูค้าง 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 ออก หน้าจอค้างออก ออก
นี่พี่ก็นำผมเนี่ย
ลงล่างดิลงล่างโอเคเอาชนะใสเลย เปลี่ยนนะไปเล่นรถนะรถห้าง
พี่โปอ่ะ
จะดูห
พี่โปไง
น้าจอกูกดไม่ได้
พี่ไอ้ตัวเก่งกว่าเล่นนะพี่โปไงชนะฟรีไปเลยโอ้ดูนะ
อีกแล้วแม่ง 2x อีกแล้ว จำไว้นะคนชื่อบีแม่งหื่น
ลูกชิ้นเลย
อะไรไม่รู้กูกดแป๊บ
ดูไพ่บ้าไปเนี่ย
เฮ้ยไฟกับใครเนี่ย โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยรถอะไรวะ
โอ้โห โอ้โหแค่โคตรโกง เฮ้ยไม่รู้ด่านอะไร
ด่าแม่งเลยครับ
มันที่อะไรโอ้โหแม่งยิงแม่งยิง นี่มันจะไฟรถขยะหัว อันนั้นแน่เฮ้ยด่านที่อะไรวะ อ๋อให้เล่นชนะบอสเปล่าอะไรประมาณนี้เนี่ย โอเค
จบคลิปนี้ครับ
งั้นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
พ่องตายครับเอ้ยสวัสดี
ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับถ้าอยากให้ทำต่อ คอมเมนต์ได้นะ
กด subscribe
โอเคครับงั้นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยครับสวัสดีครับ